หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
FIFA ONLINE 4 เกมฟุตบอลอันดับหนึ่งพร้อมให้คุณเล่นมันๆได้แล้ววันนี้ทั้งคอมและมือถือ โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย CANDID CAFE ร้านคาเฟ่อร่อยถูกใจทุกเมนู ใกล้สนามบินขอนแก่น แจ้งทางร้านว่ามาจากแมนยูสู้ตาย ลด 10%ทันที โทร 089-944-6836 สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง เกมใหญ่ศึกแมนเชสเตอร์ ดาร์บี้รออยู่ในวันเสาร์ ซึ่งเป็นเกมสุดท้ายในการประเมิน 3 เกมเบื้องต้นกับผลงานโอเลกุนาโซชา หลังได้คุมทีมต่อจากการหนุนหลังของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน ต้องมารอดูว่านาโอเล่จะมีรูปแบบแท็กติกที่แตกต่างออกไปหรือไม่ ซึ่งพลพรรคผีแดงหวังจะได้เห็นการต่อสู้ที่สมศักดิ์ศรี สามารถติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้หนึ่งช่องทางที่เพจและช่องมาดามแมนยูลิงก์อยู่ใต้วิดีโอครับ เริ่มมาที่พรีวิวฉบับสั้นแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แข่งขันที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดคือวันเสาร์ที่ 6 พฤศจิกายน เวลา 1 ทุ่มครึ่งหรือ 19:30 น.ถ่ายสดทางทรูพรีเมียร์ลีก พลพรรคผีแดงที่คิดถึงการพากย์ฟุตบอลมันๆเปิดมาเจอกันได้ที่เพจและช่องแมนยูสู้ตายพากย์สดคู่นี้ให้ฟังแบบไม่เห็นสนามเช่นเดิมครับ สภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมยูไนเต็ดจะยังไม่มีราฟาเอล วารานที่บาดเจ็บจากเกมล่าสุดด้วยการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังหรือแฮมสตริงพักราวประมาณ 1 เดือน ปอปบาติดโทษแบนเป็นนัดที่ 2 ขณะที่วิกตอร์ลินเลิฟต้องรอประเมินความฟิต แมนซี่ไม่มีฟรานตอเลสที่บาดเจ็บ เอเมริกลาป็อกติดโทษแบนขณะที่เบนจามินเมนดี้จะหายไปจากทีมในช่วงนี้11ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามแมนยูเต็ดของเลกุน่าโซชามาในระบบ 3-4-2-1 ผู้รักษาประตูดาบิดเดคากองหลัง 3 คนถ้าวิกตอร์ลินเลิฟลงไม่ได้ ลุคชอจะหุบเข้ามายืนเซนเตอร์ตัวซ้ายด้านใน และเติมอเล็กเตเลสลงมายืนเป็นวิงแบ็กซ้าย แต่ถ้าฟิตทันจะเป็นเอริกบายี่ วิกตอร์ลินเลิฟและแฮร์รี่แม็กควายวิงแบ็กขวาเป็นอารอนวันวิสซากาส่วนวิงแบ็กซ้ายเป็นลุคชอมิดฟิลด์ตัวกลางเฟร็ดจับคู่กับสกอตแม็กโทมิเน่ตัวรุกปั้นเกมเป็นบูโน่แฟร์เดสหน้าคู่คริสเตียโนโรนัลโดจับคู่กับเอดิสันคาวานี่ แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลามาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเอเดสันกองหลัง 4 คนคายวอลเกอร์ จอห์นสโตน รูเบนดิอาส และเจาคันเซโล มิดฟิลด์ 3 คนเควินเดบรอย โรดี้ และบาร์นาโดซิลวา 3 ตัวรุกด้านบนมีกาเบรียลเชซุส ฟิลโฟเดน และแจ็คกี้ดิช รายชื่อทั้งหมดเป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้น อัปเดตเช้าวันศุกร์ที่ 5 พฤศจิกายน ขออภัยหากมีผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่มเติมหรือไม่ฟิต ผู้ตัดสินในเกมนี้ได้แก่ไมเคิลโอลิเวอร์ ส่วนผู้ตัดสินที่ดู VAR คือดาร์เรนอิงแลนด์ การดวลแมนซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาทุกครั้งนั้นมักจะเป็นเกมที่สนุกตื่นเต้น และสู้กันแบบถึงพริกถึงขิง ไม่มีใครยอมใคร คุณมีเอเดสันเรามีดาบิดเดคาคุณมีสเตอร์ลิงเรามีซันโช คุณมีเดบรอยน์เรามีบรูโน่อะไรแบบนั้นเลยครับ ยิ่งทำให้เกมแมนเชสเตอร์ ดาร์บี้หนนี้เต็มไปด้วยความคาดหวังของแฟนบอล การแข่งขันคู่แรกของวันเสาร์เป็นเวลาที่เด็กดูได้และผู้ใหญ่ดูดี มีทั้งเรื่องที่ดีมากๆ และเรื่องที่อาจทำให้การดูฟุตบอลสัปดาห์นี้ของแฟนผีหมดสนุกไปเลยก็ได้ เพราะหากเอาชนะแมนซิตี้ของเป๊ปได้ไม่ว่าจะด้วยวิธีการแบบใด การลุ้นหัวตารางจะเปิดกว้างมากขึ้นอีกครั้ง แต่หากพลาดท่าแพ้นั่นเท่ากับว่าสิ่งที่โอเลกุนนาร์โซชาเคยให้สัมภาษณ์ไว้ เขามีโอกาสจอดป้ายในพรีเมียร์ลีกตั้งแต่แข่งขันยังไม่ถึง 3 เดือนเต็ม สิ่งที่เขาให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนเริ่มฤดูกาลคือต้องการพาทีมลุ้นขับเคี่ยวกับทีมระดับท็อปจนถึงอย่างน้อยในท้ายซีซั่น ถ้าไม่เหมือนที่คุยกันไว้แฟนๆก็อยากเห็นทีมเดินไปข้างหน้า และอาจจะไม่พร้อมอยู่เคียงข้างโอเล่หรือบางคนยังให้โอกาสจนถึงจบฤดูกาลแล้วค่อยมาประเมินอีกที ซึ่งตามโปรเจกต์ของโอเล่นั้นต้องการ 3 ปีในการทำงาน ซึ่งกำลังจะครบแล้วครับ ข้อบกพร่องที่ขัดใจแฟนๆนั้นมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับที่ริโอเฟอร์ดินานด์วิเคราะห์เกมล่าสุดกับอตาลันตาไว้ ว่าช่วยบอกผมทียูไนเต็ดกำลังเล่นด้วยวิธีการแบบใดอยู่ เราได้เห็นการเล่น 3 เซนเตอร์ในการออกสตาร์ท2นัดหลังที่โอเลกุนาโซชาได้โอกาสอีกเครื่องหนึ่ง ต้องยอมรับว่าเกมกับสเปอร์นั้นมีวิธีการที่ดีในการคุมพื้นที่และปิดช่อง ผู้เล่นสุดอันตรายทั้งซอนฮึงมินและแฮร์รี่เคนมีโอกาสไม่มากนัก แต่มันก็เป็นเพียงเกมเดียว นัดที่พบกับอตาลันตาเห็นได้ชัดว่ายูไนเต็ดเริ่มหละหลวมในแบบเดิมๆที่เคยเป็น เสียประตูเป็นเรื่องปกติของฟุตบอลครับ แต่ยูไนเต็ดเสียประตูแบบที่ไม่ควรเสียเยอะมากๆ ในฤดูกาลปัจจุบันจนแฟนบอลที่อยู่เคียงข้าง รู้สึกเป็นเรื่องเคยชินไปแล้ว ซึ่งมันไม่ควรเป็นแบบนั้น ย้อนกลับไปในการเชียร์บอลยุครุ่งเรืองของปีศาจแดงที่มีเกมรุกดุดัน จบสกอร์ได้ยอดเยี่ยม นั่นคือเหตุผลที่ทำให้หลายๆคนเริ่มเชียร์แมนยูเต็ดทีมนี้ เกมรับในยุคนั้นมีจุดลงตัวหลายอย่างที่นำพาทีมไปสู่จุดสูงสุดและประสบความสำเร็จได้ ริโอเฟร์นานและเนมันยาวิดิชที่แฟนๆจำขึ้นใจ จนบางคนบอกว่าทั้งคู่นั้นห่างไกลกับทีมปัจจุบันมากเหลือเกิน และมันก็ย้อนแย้งกับสิ่งที่โอเลกุนนาร์โซชาเคยเข้าไปทำงานตอนแรก ที่เขาเริ่มดึงผู้เล่นในเกมรับเข้าสู่ทีม อย่างอารอนวิสซาก้าและแฮร์รี่แม็กไกวร์แต่ปัญหาในเกมรับกลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ วิธีการเล่นในแนวรับถ้าคุณเสียประตูยากที่สุด คุณอาจจะไม่ชนะก็จริง เมื่อคุณยิงไม่ได้แต่ทีมจะไม่แพ้ แต่ที่เราเห็นคือยูไนเต็ดยุคโอเล่กลายเป็นทีมที่เครื่องร้อนช้า ไล่คัมแบ็กกลับมาจนแฟนบอลลุ้นเหนื่อยเกือบทุกเกมในระยะหลัง มันช่างแตกต่างจากแมนยูไนเต็ดที่พวกเราคุ้นเคยเมื่อหลายปีก่อน วิธีการใหม่ๆที่แฟนบอลอยากเห็นไม่ใช่แค่การตัดบอลตรงกลาง และใช้ความเร็วในการโจมตีก่อนที่ทีมจะได้ประตู ทุกคนอยากเห็นทีมเซตเกมเข้าไปเจาะคู่ต่อสู้ด้วยระบบที่เข้าขารู้ใจ ถ้าพูดแฟร์ๆกับโอเลกุน่าโซชายกตัวอย่างเช่นลูก 1-0 ของบรูโน่ แฟร์นันเดสที่เปิดให้กับโรนัลโดในเกมชนะสเปอร์หรือลูกยิง 1-1 ที่ผ่านการต่อบอลจากผู้เล่นหลายคนและเป็น CR7 จบสกอร์เข้าไปในเกมกับอตาลันตาอะไรแบบนี้ครับ นาโอเล่ไม่ได้มีขุมกำลังเกมรุกที่แตกต่างไปจากทีมระดับท็อปอื่นๆ คริสเตียโน โรนัลโด เอดิสัน คาวานี่ มาคาช แรดฟอร์ด เมสัน กรีนวูด อองโตนี่ มักเซล อามัด เดียโล บูโน่ แฟนเดส จดอน ซานโช ดอนนี่ ฟันเดเบก เจสซี่ ลินการ์ด ที่ผมพูดมาคือ 10 คนที่ไม่ว่ากุนซือคนไหนก็อยากได้ทีมแบบนี้ แมนยูแต่สามารถเล่นได้ทุกรูปแบบในแผนเกมรุก เพราะมีอาวุธที่ครบมือ ไม่จำเป็นต้องเล่นด้วยวิธีการเดิมๆเสมอไป การทำให้ทีมเติบโตตามขุมกำลังของผู้เล่น เป็นสิ่งที่ทีมโค้ชต้องแสดงให้แฟนบอลเห็น และตอนนี้ที่น่าเป็นห่วงมากๆคือการจบสกอร์ครับ การที่พี่โดยิงแทบทุกเกมนั้นเป็นเรื่องดีมากๆ แต่ถ้าเกมไหนโรนัลโดโดนปิดพื้นที่ไม่มีโอกาสได้ยิง ทีมอาจจะต้องหาวิธีการใหม่ๆ ใช้ตัวสอดเข้าไปทำในกรอบเขตโทษ หรือลองให้นักเตะคนอื่นๆได้ยิงประตูบ้าง น่าคิดเหมือนกันว่าถ้าแมนยูเต็ดไม่มีโรนัลโดในซีซั่นนี้ ทีมของเราจะอยู่ตรงไหน เมื่อกำลังจะก้าวสู่ช่วงสำคัญปลายปีที่โปรแกรมอัดแน่นเหลือเกินณตอนนี้รูปแบบการเข้าทำของเรายังไม่ชัดเจนมากนัก จริงๆแล้วมี 2 วิธีในการให้โอเลกุน่าโซชาจัดการเรื่องนี้ครับ คือติดตั้งแผนการเล่นเข้าไปในระบบของทีม เหมือนกับที่กุนซือคนอื่นๆมีแนวทางที่ชัดเจน และใช้แบบนั้นเรื่อยมา แต่สิ่งที่โอเลกุน่าโซชาทำนั้นเขาปรับเปลี่ยนแผนทุกนัดตามคู่ต่อสู้ที่พบเจอ บางท่านอาจจะรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา บางเกมเราเล่นบอลครอสเพิ่มขึ้น บางเกมเน้นเจาะตรงกลาง บางเกมใช้บอลแนวลึกและแทงทะลุ หรือบางเกมใช้ความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะ เท่าเลกุน่าโซชาจะก้าวผ่านสิ่งที่คนปรามาสไว้ ว่าเขาไม่เก่งพอ รูปแบบการเล่นเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทุกคนจะพึงประเมินในเรื่องนี้ การเจอแมนซิตี้ในสุดสัปดาห์นี้นักวิเคราะห์คาดการไว้ว่าโอเลกุน่าโซชาอาจจะเล่นรับแล้วโต้เน้นจังหวะฉาบฉวยเพราะซิตี้นั้นเป็นทีมที่อันตรายไม่เหมาะกับการเปิดแลกแมนเชสเตอร์ ดาร์บี้แฟนๆอยากเห็นการต่อสู้ที่สมศักดิ์ศรีแบบที่ควรจะเป็นนักเตะทุกคนพร้อมสู้ถวายหัวจากแท็กติกของคุณครับโอเล่บรรยากาศก่อนเกมนั้นเต็มไปด้วยความอบอุ่นคึกคักปรากฏภาพนักเตะแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนัดรวมตัวการรับประทานอาหารกลางวันที่ร้านซิโบรูปที่ประทับใจที่สุดคืออามัดเดียโลเด็กหนุ่มที่กำลังเติบโตถ่ายรูปกับตำนานสโมสรอย่างคริสเตียโนโรนัลโดทุกคนเอาใจช่วยทีมรักเหมือนเดิม แนวทางการเล่นสำคัญกว่าคำพูดสวยหรูหลังจบเกมฉันใด ผลการแข่งขันของทีมก็สำคัญต่อความรู้สึกของแฟนบอลฉันนั้นครับโอเล่แฟนเพจและช่องคิดเห็นอย่างไรพิมพ์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้เหมือนเดิมถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกันผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ
ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คิดถึงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดคิดถึงแมนยูสู้ตาย